โอเคครับผมวันนี้ผมก็มีโค้ดมาแจกนะก็ของรางวัลนะครับก็ อยู่ในนี้แล้วนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้จบนะครับจะเป็น คลิปกรอกโค้ดต่อเลยนะครับอ่ะมีผมก็รับก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเราค่อยเปิดทีเดียวในกล่องนะครับ เดี๋ยวค่อยเปิดทีเดียวในกล่องของขวัญนะว่าได้อะไรบ้างนะครับ ก็เยอะอยู่นะ อ่ะ นี่ครับผม เอา เอา กดผิดแน่กดผิด นี่ครับผม กดตรงนี้นี่โอ้โหโคตรเยอะ นี่เป็นบัตรกันดาวนะครับอันนี้เป็นตา อ่า skin ฮีโร่นั่นเองนะครับ อ่า ถาวรนะ อ่า อันนี้เป็นอะไรเนี่ย สุ่ม อ๋อของเกลือนะครับ นี่เป็นท่าเต้นนะครับนี่ นี่เป็นบัตรกันดาวนะครับสองใบเลย ก็นี้เป็นกรอบรูป นี่เป็น บัตรเช่านะ นี่ชิ้นส่วน ห้าพัน รูนนะครับ นี่เป็น อ่า skin นะครับ เอาเป็นตัวนี้ละกัน นี่โอ้ยโคตรเท่เมอร์ลิน นะฮะนี่ นี่นี่นี่โอ้โห โคตรเท่นะครับ แล้วก็ เป็นบัตรกันดาวอีกแล้วนะครับ เยอะมากนะครับบัตรกันดาว อ่า กล่องก็น่าจะหมดแล้วนะ อ่ะอันนี้ ผมเจอลูกแก้วนะครับในคลังของผมเองนะมาจะสุ่มให้ดูกันนะครับ โค้ดผมจะวิ่งขึ้นให้บนหน้าจอเลยนะครับก็ กดหยุดเอานะครับ มาโหได้เกลือ โอ้อุ๊ยถาวรหนึ่งตัวนะครับ skin นั่นเอง อ่า อุ้ย โอ้โหเกลือนะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเคไปดูคลิปกรอกโค้ดกันเลยนะครับโอเคไปดูเลย
Fairest lady, thine lips are like, um, whatever, I'll finish this later. Wow.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have been defeated. Double kill.
Min Chong Horan Ewing. Ah. Dance begin.
You have been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated.
With whom do I have a date today? I will.
Onslaught. An ally has been defeated.
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
It's good to spend some time with lower folks.
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Double kill!
Ah, relationships are such a bother. Ah,
Shut down!
touche.
Enemy double kill!
With whom do I have a date today? Ah!